อู้จับไม่ทัน โฟกัสกว้างๆแล้วกัน ทุ่นตัวนี้แรงเอาเรื่องเลยค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างแปลกนะครับ ขนาดลวดก็ เบอร์ 23 นะคะ แบตเตอรี่ก็วัดทุ่นลงกาวได้นะคะ
สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ EP นี้ตอนจบแล้วค่ะ เราจะมาประกอบทุ่น DC ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นใน nameplate ตีไว้ 20 โวลต์นะคะ แต่ลูกค้าบอกว่าที่เอาไปใช้งานคือ 18 โวลต์นะคะ ก็คือคลิปตอนจบแล้วค่ะ จะมาประกอบแล้วก็ลองให้ดูค่ะ ไปดูกันเลยจ้า
ให้ดูรูปร่างหน้าตาที่เสร็จแล้วนะครับ
นี่เสร็จแล้วนะคะ โมให้ด้วยนะคะ อยากรู้วิธีลง อยากรู้รอบ รู้เบอร์ รู้ว่ารื้อยังไง เก็บข้อมูลยังไงก็เข้าไปดูได้เลย คลิปนี้มีทั้งหมด 5 EP 6 คลิปนะคะ
ขั้นตอน การประกอบนะครับ ฝั่งนี้มีแหวนนะครับ แหวนรองหัวนะตัวหนึ่งนะ แต่ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ก็ทำความสะอาดกาวนิดนึงนะครับ มีกาวติด แล้วก็เช็คความเรียบร้อยนะ อย่าให้โดนลวดหรืออย่าให้ลวดสีนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เราพันแล้วนะ พันตัวนี้ก็ให้มันพอดีนะครับ
ต้องค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าทุ่นเขาตัวเล็กมากเนาะ ถ้าเทียบจากมือนะ คือจะใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดเดียวเอง
นะครับ ก็จะพอดีนะครับ แล้วก็ ประกอบเลย ดูว่าใบพัดก็จะสีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ก่อนเราใส่ตัวนี้ก็มันจะมีฝั่งของมันอยู่นะคะ มีด้านเล็กด้านใหญ่นะ จะมีแง่งไว้อยู่ค่ะ ก็ใส่ให้ถูกเนาะ ถ้าใส่ไม่ถูกมันก็จะใส่ไม่ได้นะคะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองกันเนาะ จะลองแบบยังไม่ต้อง
เราก็ดูว่าฐานเขาชนใบพัดใบพัดชนฐานไหม
ล็อกฝานะคะ
แล้วก็ ตัว ทุกอย่างเขาพอดีเป๊ะไหมนะครับ ก็ประกอบเลยครับ นี่ก็หมุนได้นะครับ หมุนได้ไม่มีปัญหา เราจะย้ำเลยหรือว่าจะลองแตะนิดนึงก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องรื้อบ่อย
ย้ำคือการปิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าช่างทองจะลองแตะให้ดูก่อนนะ ก็คือ
ตอนนี้เราใช้ 12 โวลต์นะครับ
ลองเลย เราใช้ 12 โวลต์ลองนะ แต่ของเขาที่ใช้งานนะคะ ตัวของทุ่นตัวนี้คือ 18 โวลต์นะคะ
ก็ให้เรามือกดฝาไว้นะครับ กดฝา
ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะคะ
แล้วก็ลองเปิดเลยครับ เห็นไหม
หมุนแล้วค่ะ เห็นใบพัดไหมเอ่ย เดี๋ยวให้พี่ทองหาอะไรติดแกนไว้หน่อยค่ะ จะเห็นค่ะ
รู้สึกว่า ตัวทุ่นเขาจะลงลึกไปนะครับตัวนี้
ทุ่นลงลึกไปแล้วเราจะแก้ยังไงคะ
ใบพัดเขาเหมือนว่าเขาจะต่ำนะครับซึ่ง
เห็นไหมคะ
แสดงว่าตัวตรงนั้นน่ะต้องมีแหวนอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาสูงขึ้นนิดนึงนะ
ต้องมีแหวนรอง
แต่ว่า
แต่ว่า FC ไม่ได้ให้มานะคะ
ไม่มีแหวนนะครับตัวนี้
เราเอาแหวนที่เรามีได้ไหม เดี๋ยวให้ช่างทอง
เพราะว่า
จัดการก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่ามันลึกลงยังไง ช่างทองเอาใบพัดให้ดูหน่อยค่ะ
นี่นะครับใบพัดเขา
แต่มันก็หมุนได้
ติดกับแม่เหล็กเลยนะครับเนี่ยนะ ใบพัดตัวนี้นะครับ หมุนได้นะครับมีเสียงนิดนึงนะเดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบนึงก็ได้
ก็คือมีแหวนเล็กๆรองอีก
ครับ ถ้าเรารื้อเราต้องเก็บทุกอย่างนะครับเก็บทุกอย่างให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะเวลาประกอบมันจะได้
จะได้สมบูรณ์
ไม่ลำบาก
100% นะคะ
ลองให้ดูนะครับ
ความแรงเขานี่หลุดมือเลยนะคะ แรงมากนะคะ ตัวนี้คือโมด้วยนะ โอเค เดี๋ยวให้ช่างทองลอง ดูแหวนก่อนนะคะ เนาะ
เดี๋ยวจะหาแหวนมาเสริมขึ้นนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวนี่เรามาสังเกตไว้ เรา mark ไว้นะ mark ด้วยสายตาตัวเองเลยนะคะ พี่ทองนิ่งๆค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ช่างทองหาแหวนมาใส่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่แหวนด้วยนะคะ โอเคค่ะเนาะคลิปทุ่นตัวนี้ละเอียดที่สุดแล้วค่ะ ละเอียดทุก ขั้นตอนละเอียดที่สุดของที่สุดแล้วจริงๆนะคะ ให้ดูทุกคลิปนะคะเนาะใครอยากศึกษาก็ได้ค่ะ ถึงท่านไม่ได้ทำท่านก็ศึกษาได้ค่ะ เป็นความรู้ได้นะคะ คือเมียช่างลงไปแล้ว5 คลิปนะคะ
ตัว
มีคอมเมนต์ถามมาในสิ่งที่เมียช่างทำคลิปไว้แล้วนะคะค่ะ ขออยากให้ FC ดูคลิปเนาะดูคลิปแล้วทำความเข้าใจกับคลิป แต่งงตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ช่างทองหาแหวนมาใส่ทุ่น แล้วมาดูมาลองอีกทีเนาะ โอเคจ้า ไปค่ะ เราได้แหวนมาแล้วนะคะ เราก็มาประกอบกันอีกทีนึงเลยจ้า
นี่นะครับแหวนนะ เราจะเอาแหวนเดิมเขาเนี่ยมาเสริมฝั่งทางนี้นะครับ
อันนี้คือแหวนเดิม
แหวนเดิม
มีรถมา ดู
แล้วก็นี่เป็นแหวนใหม่นะครับ เราก็จะมาเสริม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ นี่เป็นแหวนใหม่นะคะ โอเค เสริมเข้าไปเลย
แทนตัวนี้นะ
นะคะเนื่องด้วย FC เป็นคนรื้อมาเนาะอาจจะให้แหวนมาไม่ครบนะคะ
มีตัวนี้ ตัวนี้
จากประสบการณ์ช่างก็คือใบพัดจะต้องลอยขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ ช่างทองก็เลยหาแหวนมาเพิ่มให้นะคะ เนาะ นี่ค่ะตอนที่ FC ส่งมาจะไม่ได้ประกอบมาให้นะคะ ก็คือมาเป็นชิ้นส่วนเนาะ ก็อาจจะส่งมาไม่ครบนะคะ
ตัวนี้ก็จะมี เล็กมีใหญ่นะครับตัวนี้ก็คือเล็กนะ FC ทำสีแดงมานะ ก็จะฝั่งนี้จะใหญ่นะครับฝั่งนี้จะเล็กนะก็ใส่ตามเดิมได้เลย
เหมือนตัว body เขาทำ mark ไว้อยู่แล้ว เนาะ ถ้าใส่ผิดด้านก็ใส่ไม่ได้นะคะ
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ลง
ค่ะ อย่างนี้ก็ดีค่ะเนาะ
ตัวนี้ก็ใส่ฝั่งไหนก็ได้นะ มีสองอย่างนะครับคือใช้ เคาะ จิ้มแล้วเคาะนะครับ เคาะลง แต่อย่าตีแรงนะครับเดี๋ยวแม่เหล็กข้างในเขาแตกนะ
ให้เคาะเคาะนะ ค่ะ ให้น้ำหนักมันที่ลงที่มือแบบพอดีเป๊ะเลยตีเปาะ เปาะลงไปเลยนะ นี่คือการประกอบทุ่น DC 20 โวลต์ที่เราพันขดลวดโมเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะประกอบลองเลยนะคะ เดี๋ยวประกอบเสร็จก็ มาลองดูทุ่นหมุนกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างละเอียดและระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่เหล็กข้างในแตกนะ
เห็นแม่เหล็กข้างใน หรือถ้าใครมีปากกานะครับ ก็ตามมารับชมปากกา
ทำให้ดูหลายๆแบบเนาะ ถ้าใครมีปากกาก็ไปค่ะ เราไปตรงปากกากัน
แล้วก็ ใครมีปากกาก็ให้ใช้เหลี่ยมนี้นะครับ เหลี่ยมบนก็ได้ เหลี่ยมล่างก็ได้นะ
ในกรณีที่ FC มีเครื่องมืออะไรก็ใช้อันนั้นนะ โอเคค่ะ ทำได้ทั้งสองอย่างเนาะ
นี่นะครับก็ใช้ปากกาบีบนะครับ
โอเค
ก็ย้ำ จะเคาะเอาหรือว่าจะบีบเอาก็ แล้วแต่อุปกรณ์เรานะครับ ถ้าบีบได้ก็ให้บีบนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูว่ามันสีไหม
เอามือหมุนดูนะคะ ถ้าหมุนได้คล่องก็โอเคค่ะ ไปลองกันเลย
ถ้าเกิดหมุนไม่ได้คล่องก็ ถ้ามันไม่คล่องก็ให้เราไล่สี่มุมให้เท่าๆกันนะครับ เพราะว่า
มันอาจจะมีการบีบ
อาจจะเอียง
เอียง
โอเคอ่ะ ตัวนี้จะลองที่ 12 โวลต์
ลองที่ 12 โวลต์ก่อนนะคะ
ฝั่งนี้เป็นบวกนะครับ ฝั่งนี้เป็นลบ
ถ้าเอา cable tie ออกไหมคะ โอเคค่ะ แรงมากเลยนะคะ ดูจากรอบของมอเตอร์นะ จากแรงสั่นสะเทือนของมอเตอร์ ปิดแล้วเปิดใหม่อีกทีค่ะช่างทอง
ตัวนี้12นะครับนะ เดี๋ยวจะลอง24ให้ดูนะครับ
ช่างทองขอ12อีกทีหนึ่งก่อนค่ะเมื่อกี้เมียช่างโฟกัสแต่จะไปถ่าย นี่ค่ะ นี่คือ12นะ โอเค อีกทีค่ะ นี่คือ12นะคะ เดี๋ยวจะลอง24ให้ดูค่ะ เดี๋ยว ต่อ24ก็คือตรงกับที่เขาใช้งานเลยเนาะ
ตัวนี้ ก็แบตมอไซค์นะ
เดี๋ยวเรามาให้ช่างทองเตรียมเป็น24ก่อนนะคะ ไปค่ะ
4 โวลต์นะครับ
โฟกัสกว้างๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ อุ้ย เห็นทันไหมเอ่ย สายไฟมันจะพันกันไหมพี่ อีกทีหนึ่งพอเนาะ เพราะว่ามันแรง นี่นะคะ
นี่คือ24นะครับ
อันนี้คือ 24นะคะ ก็คือ ถือว่าโวลต์เยอะนะ เพราะว่า โอเคค่ะ ขอสตาร์ทอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างๆเนาะ พี่ทองสตาร์ทให้อีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สำเร็จเสร็จสิ้นนะคะ มีทั้งหมด 5 EP 6 คลิป ที่พูดว่า 6 คลิป เพราะว่ามีคลิปวัดลงกาวเมียช่างไม่ได้นับเป็น EP นะคะ ก็ไปไล่ดูได้เลย เรียงไปเลยตาม วันและเวลาที่ลงคลิปเลยนะคะ ลงคลิปนี้ก็คือนับไปอีก 3 วันนะคะ ทุ่นตัวนี้ช่างทอง ทำและลงค่ะสำหรับทุ่นตัวนี้ก็ทำหลายวันอยู่นะคะ
คลิปอยู่ 5 วันนะคะ 5
ใช้เวลาเพราะว่าเราต้อง
5 วันเลยนะคะ
ใช้เวลาถ่ายทำคลิปด้วยนะคะก็จะละเอียดที่สุดแล้วค่ะสำหรับตัวนี้ที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ
สำเร็จจริงเลยค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ